นี่เราก็อยู่ที่ สมุทรปราการบางกระเจ้านะคะ ก็มาเก็บขยะ ตามชายเลนนะคะ ขยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะพลาสติกทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวก เศษผ้าเศษกล่องโฟมนะคะ ที่ย่อยสลายเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยนานมากๆนะคะ ขยะพลาสติกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น พวก แบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ คนนี้นะคะก็คือน้องโส
อ้าวอยู่อะไรอีกแล้ว
<laughs> แม่บ้านของเรา
แม่บ้าน โอ้ยแรงมากเลย
เป็นไงบ้างคะวันนี้
แม่บ้านสู้ชีวิตมากค่ะ กางเกงสวย
ส่วนใหญ่เป็นขยะประเภทไหนคะ
ส่วนใหญ่
พลาสติกเป็นแบบไหน
ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นฝาขวดน้ำค่ะที่เยอะมากๆถ้าเป็นพลาสติกก็จะเป็นพวกฉลากที่อยู่ที่ขวดน้ำอะไรเงี้ย
เออ แล้วก็หนังยาง
ใช่
แล้วก็หลอดพลาสติกเนาะ
ใช่เยอะมาก
ใช่ ส่วนใหญ่ก็เป็น แบรนด์ที่แบบ ค่อนข้างมีชื่อเสียงนิดนึง นะคะ อ่ะ นี่เลยเจอ เยอะมากๆ มันค่อนข้างที่จะ มีแต่มด <laughs> นี่นะคะ อย่างเศษโฟมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เศษโฟมก็จะเยอะมากๆ นี่หนังยางแฮะ แป๊บหนึ่งเจออีกแหละ
หนักกว่าเดิม กลับแล้วเหรอ ค่ะ
อันนี้ต้องแบบยังไงดี อุ้ยตกขนาดนี้แล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ
โอ้โหดึงไม่ได้เลยอะ
ปัญหาขยะพลาสติกนะคะ เราต้องร่วมมือกันนะคะ ผลักดัน นโยบายโครงการนะคะ ในการลดใช้พลาสติกในการผลิต เห็นไหมคะ ทับถม ตรงนั้นก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ
สะอาดขึ้นเยอะเลยเนาะ ใช่ ดี
หันหน้าเข้าหา <laughs> ไปค่ะ ไปไหนอะ
เหนื่อยไหมคะวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เออได้ขยะอะไรบ้างคะเนี่ย
สบายมาก โหเต็มเลยค่ะ
อ๋อนี่ช่องจุ๊บจิ๊บใช่ไหม
เออ
Puncharashy ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
<laughs> ถ่ายไว้แบบ
ช่องนี้คือคนติดตามเกือบแสน
โอ้ยสาธุเจมส์
ใช่
วันนี้เรามาเก็บขยะกันนะคะ เป็นขยะพลาสติก
ถ่ายรูปรวมผลงานไหมพี่ อันนี้แค่
ขยะพลาสติกเยอะมากนะคะ
warm อันนี้คือ warm
นี่
ใช่ไหมจุ๊บจิ๊บ warm เนาะ
ว่า
ใช่ป่ะอันนี้คือ warm เฉยๆ
ใช่ไหมไม่รู้ <laughs> น่าจะมีคัดอีกนะหนูว่าเหนื่อยคัด
อืม
ไม่เดี๋ยวช่วงบ่ายมีแยกแบรนด์
พลาสติกโฟมก็เยอะค่ะ เห็นไหมคะ ขยะเยอะ มากๆเลย เออ
เบรกก่อนเบรกก่อน
ดูดิ
งาน
พี่หนึ่งพร้อมพี่หนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงเบรกก่อน มาน้อง คือเฟส ไม่เป็นไร
ฮะ อ๋อ ถ่ายรูป
บอกตำแหน่งด้วยนะพี่หนึ่ง ตรงไหน
เอามันได้แล้ว เอา เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ย อ่ะโอเค
อะไรอะอะไรอะ อย่างนี้เหรอ อ่าโอเค
แม้นี่ก็จะเป็นหลอดพลาสติกนะครับ นี่หนังยางอีกแล้วค่ะ ทั้งโส หลอดกับหนังยางเยอะมาก กับฝาขวด
อืม อืม
ฝาขวด ถุงพลาสติกเต็ม
จริง
เนาะ
เศษโฟมแบบ อะไรนะพี่ของเล่นสมัยก่อนอะยังอยู่เลยอะของเล่นแบบรุ่นเราเด็กๆอะที่มันเป็นแบบปืนดินปืนอะ
อันไหนอะแบบไหนอะ
เคยเล่นไหมที่แบบเราจะมีแบบมีลูกประทัดข้างในอะค่ะแล้วเวลายิงมันจะแบบ เหมือนดินปืนเลย จริงเหรอ
เออคืออะไรวะ
มันคือปืนแบบของเล่นเด็กแต่ว่ามันยิงออกมาเป็นแบบยิงปืน
ปืนพลาสติกเนี่ยเหรอที่เจอเหรอ
ใช่แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าพวงเหมือนกระสุน
อ๋อเป็นสีเขียวเขียวอ่ะ
เป็นกระสุนใช่ใช่
ใช่ปะ เอาไม่ใช่ฝาเหรอ
ไม่มันจะมีเป็นพวงที่เป็นแดงๆแล้วก็เขียวที่ว่าเขาใส่ดินปืน7
อืม
นัด แล้วก็ยิง
ไม่ ไม่รู้ละ
อุ้ยพี่ไม่เคยเล่นเหรอ ของเล่นอันตรายที่แบบเด็กเขาเล่นกัน
แต่เห็นเป็นฝาแบบสีแดงๆอ่ะ
สีแดงๆอ่าใช่ใช่
เป็นจุกอ่ะมันคือ อ่ะเหรออันนั้นเหรอ
ใช่เป็นจุกๆใช่ไหมพี่นั่นแหละใช่ไหม
อืม
เป็นพวงเขาเรียกว่าพวงหรือจุกนะ
มันไม่แค่จุกอ่ะ
ใช่ใช่ เอาไว้ใส่แบบมีปืนเล็กๆนะแล้วก็ยิง
เหรอ นี่เดินไปก็เจอแล้วค่ะพลาสติก
สุดยอด
ฝาก ไม่ต้องฝากอ่ะถ่ายก่อน
ฝากแล้วล่าสุด
นี่คือขยะที่เราเก็บกันมานะคะเยอะมาก ฝาก เดินได้เลยค่ะ
ค่ะ
<laughs>
กดแล้วค่ะ
ถ่ายมาเฉยๆนี่แหละ
<laughs> แต่ว่าค่าถือกล้องแพงนะคะมือสั่นด้วย
มุมกล้องได้ไหมคะ
<laughs> มุมกล้องเหรอคะหนูจะโดนเชือดไหมอะ
เออ เอ็นนั่นแหละ
<laughs> เอ้ยอันนี้สวยฝั่งนี้สวย
ค่ะ
พูดเลยค่ะวันนี้มาที่ไหนคะ
ไม่รู้จะพูดอะไร บอกไปแล้วอยู่บางกระเจ้าค่ะอยู่ที่สมุทรปราการแล้วก็วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับ
อ๋อ
Greenpeace นะคะเป็นองค์กรอิสระ ทำงานมามากกว่า 50 กว่าปีแล้วนึกว่าฉัน
<laughs>
ระดมทุนอยู่ในวันนี้ นะคะ เดินเร็วไป
อุ้ย สวยค่ะ <laughs> อุ้ยพี่สวยมากเลยจริงๆสวยมาก
ขอบคุณค่ะ จริงเหรอไปค่ะเดิน
จริง
และนี่ก็คือเราจะไม่ใช้ขวดน้ำเป็นพลาสติกนะคะเราจะใช้ที่สามารถแบบ
<laughs>
reuse หรือว่า recycle หรือว่านำใช้ซ้ำได้นะคะก็อย่างเช่นแบบนี้เลย
โอ้ย
ใช่แล้วก็ทุกคนที่มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะทุกคนก็แบบว่าตั้งใจกันมากๆเลย
โอเค
แล้วก็วันนี้สนุกมากเนาะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะไปพักเที่ยงกันแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายค่ะเรามาดูว่าเราจะมาคัดแยกประเภทขยะ แบรนด์ไหนนะคะเยอะที่สุดเนาะเพราะว่าวันนี้เรามาทำ brand audit กันค่ะ ก็วันนี้มาเป็นครั้งแรกด้วยเนาะ
เนาะ
น้องโสก็มาครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกไหม
เนาะ ใช่ค่ะแต่ว่า
แต่ว่า
เป็นภาษาใต้จบแล้วจบประโยคแล้ว
แปลว่าจบแล้ว อะไรวะเอ้ยเอ้ยเอาใช่ถูกไหมอะไรวะ
อะไรวะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
<laughs> ภาพบรรยากาศเฮ้ยพี่แสงตรงนี้ดี ต้องหันทางนี้อะ
นี่ก็เป็นสมาชิกนะคะ พี่ๆก็อยู่กันเยอะ อ้าววันนี้เขาบอกว่าคนมาเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
อะไรวะ
เออปลอกแขนสวยนะคะ
โอ้ย อย่าพูดเลยค่ะ รู้แล้ว
<laughs>
เหมาะกับหน้าตาไหมคะ
อุ้ย
แสดงว่าไม่มีแบรนด์ต้องแยกเป็นถุงอะไรก็ว่าไปงัดเดี๋ยวผมรับใส่ถุงก่อน แล้ว
ขยะเยอะมากๆ อันนี้ไม่แบบว่า พลาสติกหลอด
ก็อันนี้เอาไว้มีแบรนด์
บอกนะ
อันนี้เรากำลังจะคัดแยก
เดี๋ยวผมงัดถุงไว้ รอนะถุงพลาสติกใส่
แบรนด์นะคะ แล้วก็ประเภทของพลาสติก ขยะพลาสติก
นี่ไงมิเนตเมด
สดใสสดใสเป็น
โอเค
ไหน
ไทยน้ำทิพย์อันเนี้ย
อ่า <laughs> ใช่
โอเค
ไทยน้ำทิพย์
แล้วก็ต่อไปอัมพวา
อัมพวาเหมือนกันเป็น
แต่ว่าเป็นน้ำกะทินะอันนี้เป็นน้ำอะไรน้ำมะพร้าวนะกะทิ
เป็นจะเอากับข้าว
อันเดียวกันไหม น่าจะอันเดียวกันกับเมื่อกี้นะ
นี่ฟ้า
พลาสติกเยอะ
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้มันมีสลาก
มาก อันนี้
TOA เอาไหม
มีหรอ
<laughs>
เอา TOA ไหม
เอาค่ะ เอาที่เป็นแบรนด์เอาหมดเลย
ใช่ไหม
พี่ไม่กล้า
เบียร์ปะเอ้ยเหล้าขาว
แล้วขาวเอาไหมรวงข้าวไหมพี่เรื่อง รวงข้าวไหมพี่เหลือครึ่งขวด
อันนี้กระทิงแดง
45 ดีกรี เฮ้ยนี่ไงโอสถสภามาแล้ว คาราบาวแดง
O A
ไป น้ำทิพย์ไม่ใช่
แพรว
ก็เป็นแบรนด์
นี่
เขา
อ่ะเอาทั้งน้ำทั้งโหยงมาเลย
อันนี้ skincare
Personal
อะไรนะ
Laneige Laneige
Laneige Laneige ไหมเหลือสองครึ่งกระปุก
เอาไป
อันนี้แปรงตาสีตาไตเจียวเอง ไม่ใช่
ใช่ว่ามันไม่มีหรอ เห็นปะ
ไม่มี
มากจริงๆ แล้วก็ ผลที่เราได้จากวันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นกันเนอะว่าเรามีการบันทึกข้อมูลที่มันหลากหลายมากนะคะ ทั้งแบรนด์แล้วก็ตัว ประเภทของบรรจุภัณฑ์ประเภทของพลาสติกนะคะ ข้อมูลทั้งหมดเราจะเอาไปใช้ในการผลักดันแบรนด์แน่นอนล่ะ แล้วก็ปลายปีนะคะ รวบรวมเป็นแบรนด์ต่างประเทศ เพื่อที่จะเอาไปผลักดันโค้กผลักดันเป๊ปซี่ผลักดันยูนิลิเวอร์ต่อไป
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เป็นไงมั่ง
อยากกลับ <laughs> อ๋อสนุกค่ะสนุก
<laughs> ไม่ที่อยากกลับเพราะว่าเราอยากพักผ่อนเฉยๆเพราะว่าเออมันร้อน
ใช่ เพราะว่า พรุ่งนี้หนู ใช่หนูยังต้องทำงานอีกพรุ่งนี้
หนูหัวฟู
พรุ่งนี้ยังสู้ชีวิตอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวงานหน้าถ้ามีทุกคนก็สามารถติดตามที่ เพจของกินพีชได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
คลิปหน้า บ๊ายบาย